สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoyingtarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป random เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ เมื่อเป็นคลิป random นะคะ เราก็จะดูตามไพ่เลยไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ แล้วก็หญิงนะคะ รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าใครนะคะที่ชอบดูดวงนะคะ หญิงก็จะลงคลิปนะคะ คลิปสั้นลงทุกวันนะคะ ส่วนคลิปยาวนะคะ ก็จะมีลงสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ เป็นอย่างน้อย ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูพลังงานความรักของคุณกับเขาว่าพลังงานเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ อ่า ไพ่หนึ่งเหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ หน้าไพ่นะคะ คุณอาจจะพบเจอแล้วก็รักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ หน้าไพ่ใบนี้มีค่ากับคุณและเขามากๆนะคะ การรักกันครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือว่าอาจจะเป็นฝ่ายทางเขาหรือทางคุณนะคะ ที่ทุ่มเทให้เป็นพิเศษเลยนะคะ ยินดีที่จะมอบทุกอย่างให้เลยนะคะ ใบที่สองนะคะ เป็น Queen of Pentacles นะคะ ทายว่าคุณทั้งคู่นะคะ หรือจะเป็นตัวคุณเองนะคะ หรือตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นคน เอ่อ มีรสนิยมดีกว่านะคะ อาจจะไม่ถึงขั้นติดหรูหรานะคะ อ่า แต่ว่าจะเป็นคนมีรสนิยมค่อนข้างสูงนะคะ อย่างเช่นว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะ กลิ่นตัวจะต้องหอมนะคะ ใช้ของดีนะคะ ส่วนใหญ่อาจจะแตะถึงแบรนด์เนมได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะนะคะ สองไม้เท้านะคะ สองไม้เท้าเป็นไพ่ เอ่อ ต่างประเทศ ต่างชาติ ต่างภาษานะคะ หรือคนที่คุณดิวด้วยเนี่ยอาจจะเป็นคนทางไกล อาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ มีความคิดถึงเนี่ยเป็นสื่อนำนะคะ ต่างคนต่างคิดถึงกัน ไพ่ ไพ่นี้นะคะ เป็นไพ่เล็กนะคะ เป็นไพ่ Minor Arcana นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะไปแค่ดูงานต่างประเทศ หรือมีโอกาสได้ไปไปมามาได้เจอกันอยู่บ้างนะคะ แต่หลักๆอาจจะเป็นเรื่องของความทางไกลนะคะ ที่เป็นอุปสรรคปัญหาเรื่องความรักในตอนนี้นะคะ Queen of Cups นะคะ แต่ต่างฝ่ายก็ยังรักกันอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าตอนนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ King of Pentacles ค่ะ เขายินดีที่จะทุ่มเทความรักความรู้สึกให้กับคุณคนเดียวนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แบบสายเปย์ตัวยงเลยนะ คือยินดีที่จะมอบทุกอย่างให้เลยนะคะ หน้าไพ่นี่ค่อนข้างหวานนะ ไม่ค่อยดราม่านะเนี่ย ไม่ค่อยดราม่าเท่าไหร่นะคะ อ่ะ สิบดาบ อันนี้เป็นไพ่เลิกกันนะคะ คุณกับเขาอาจจะเลิกรากันไปแล้วนะคะ หรืออาจจะเพิ่งด่วน หรือเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นหมาดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความเจ็บช้ำน้ำใจเกิดขึ้น คือทุ่มมากไง ทุ่มมากก็เจ็บมากนะคะ ห้าดาบนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ทะเลาะกัน มีปัญหากันนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างมีอีโก้สูง มองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่อาจจะแพ้ใครไม่ค่อยเป็นนะคะ มีอีโก้สูงนำนะคะ ด้วยความที่แบบเป็นคนทุ่มเยอะ แล้วก็คาดหวังเยอะนะคะ สิบไม้เท้า แต่ตัวเขาเองนะคะ ตอนนี้ สถานการณ์ความรักมันเริ่มจากสิ่งที่สวยงาม ความตั้งใจ ความที่อยากจะทำให้ความรักมันดีที่สุด นะคะ แต่อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ย ต้องเลิกรากันไป ทีนี้ถามว่าเลิกรากันไปเนี่ย เขา อาจจะเป็นคนทางไกลด้วยหนึ่ง เขายังคิดถึงคุณอะนะคะ เขายังคิดถึงคุณ ยังอยากที่จะมีคุณ แต่ เขาอาจจะเป็นคนที่ยอมคนยากนะคะ มันก็เลยฝืนความรู้สึกทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ย มันหนักจังเลยอะ ความรู้สึกเขามันหนักจังเลย ทีนี้นะคะ แล้วคุณ คิดยังไงกับเขาบ้างตอนนี้ หกเหรียญจริงๆคุณก็อยากจะให้โอกาสเขานะนะคะ ขอโทษทีแสงมันเข้าเนาะ หกเหรียญคุณก็อาจจะยังอยากให้โอกาส เขาอยู่นะคะ สองดาบ แต่คุณเองอาจจะไม่แน่ใจว่าคุณกับเขายังมีโอกาสด้วยกันอีกไหมนะคะ The Magician พูดถึงการอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้าเขาพยายามมากพออย่างนี้ดีกว่าอะถ้าเขาพยายามมากพอคุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาอีกครั้งนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะเริ่มต้นมาดีนะ มีความมั่นคง มีความคิดถึงต่างคนต่างคิดถึงกันแหละนะคะ ถึงจะมีระยะทางไกลกัน ถึงจะไม่ได้คุยกัน หรือว่าถึงจะไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ใจอะมันเหมือนผูกพันกันไปแล้วนะคะ ดูจากอะไร ไพ่ค่อนข้างเจ็บหนัก แสดงว่ารู้สึกเยอะนะคะ ส่วนคุณเนี่ยนะคะ ถ้าเขาแสดงว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ผิดแต่ไม่ยอมรับผิดก็ได้ อย่างเช่นว่า เอ่อ เขาไม่ ไม่บอกว่าไปไหน ทำอะไรทำให้คุณเป็นห่วง แต่เขาอาจจะไม่อยากยอมรับว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขา เขาอาจจะทำงานอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ แต่คุณก็คิดว่า เอาล่ะ ความ ถ้าความผิดมันไม่ได้ร้ายแรงอะไรมาก ไม่ได้ไปฆ่าใครตายนะคะ ไม่ได้ไปฆ่าใครตุยอะไรอย่างนี้นะ ก็ ให้โอกาสได้ แต่จะต้องมาด้วยความพยายาม พร้อมที่จะปรับปรุงตัวนะคะ คุณถึงจะให้โอกาสเขา ทีนี้มาดูกันว่าแล้วแนวโน้มนะคะ แนวโน้ม คุณเขาเนี่ยจะมีโอกาส ทักมาหาคุณไหม ห้าไม้เท้าเขายังสับสนอยู่นะ คือมันตีกับตัวเองอะว่า จะยอมทักมาหา อาจจะยอมง้อหรือว่าจะไม่ง้อดีหรือจะยังไงดี แต่ก็ยังคิดถึงนะคะ ตีกับตัวเองอยู่นะคะ Chariot ใช้ว่าชาวคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติจริงๆนะคะ Hangman นะคะ เขาไม่มีความสุขเลยนะ เชื่อไหม เขาไม่มีความสุขเลย เขาเป็นทุกข์มาก และจริงๆเขาก็อยากจะง้อคุณมากนะคะ อ่ะมาดูว่าสุดท้ายแล้ว จะง้อหรือเปล่า มาดูสิ เจ็ดถ้วย คิด คิดจะมาง้อ แต่ยังไม่มาตอนนี้นะคะ หน้าไพ่ทรมานขนาดนี้ก็สามารถฟันธงได้เลยว่า ยังไงยังไงเขาต้องกลับมาง้อคุณแน่นอน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ช่วงเร็วๆนี้ อาจจะเป็นช่วงที่เขาจะต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าทำใจอยู่ ที่จะ คืออาจจะต้องกลืนน้ำลายตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่ง้อแล้วค่ะ จะเลิกแล้ว ไอ้พวกปากแข็งเนี่ย จะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะ เพราะพูดไว้เยอะนะคะ เพราะเขาเกรงไว้เยอะอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะมาดูบทสรุปความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันหน่อย มันจะยั่งยืนไหมแบบนี้ดูซิ ถ้าอยากบอกอะไร ใช้เวลานะคะ หกดาบนะ หกดาบเป็นไพ่ดาบเป็นอุปสรรคนะคะ อุปสรรคที่เบาที่สุดเลย ก็คือหกดาบ นั่นหมายความว่าไม่ต้องทำอะไรเลยใช้เวลาให้เขาไปทะเลาะกับตัวเองให้เสร็จนะคะ แล้วเขาก็จะกลับเข้ามาหาคุณเองนะ แปดไม้เท้าจะเริ่มด้วยการติดต่อสื่อสารนะคะ อาจจะแบบหาเรื่องคุยหาเรื่องปรึกษาหาเรื่องอื่นตีโพยตีพายมาเรื่องอื่นก่อนนะคะ อาจจะยังไม่ได้เข้าประเด็นทันที สไตล์คนแบบอีโก้สูงอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเข้ามาส่องอะไรอย่างเงี้ย อาจเข้ามาส่องมาแซะมาเม้นมากดเอ่อไลค์กดแชร์กดหัวใจกดคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่าทีของเขาที่จะมาง้อนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเป็นคนที่อีโก้สูงมากนะคะ และไพ่สุดท้ายก็เป็นไพ่ The World นะ ไพ่ The World เป็นไพ่ที่สุขสมหวังแหละนะคะ อุปสรรคเหมือนเข้ามาทดสอบ อุปสรรคเข้ามาทดสอบให้คุณกับเขาเนี่ยได้มีปัญหาลองมีปัญหากันซิลองเอ่อรู้จักนิสัยใจคอกันจริงๆซิว่าเขาเป็นแบบนี้แล้วคุณรับได้ไหม แล้วคุณเป็นแบบนี้เขารับได้ไหม สุดท้ายแล้วกลับมาหน้าไพ่เนี่ยจะเป็นหน้าไพ่ที่จะเข้าใจกันมากๆเลย คือไพ่ The World ไพ่ The Sun พวกนี้เป็นไพ่ที่ให้โชคด้านความรักนะคะ โดยเฉพาะไพ่ The World ก็จะเป็นไพ่ให้โชคความรักกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศนะคะ หรือโลกออนไลน์นะคะ ก็คือจะสุขสมหวังมีความสุขนะคะ ทุกๆเรื่องเลยนะคะ ก็แสดงว่าใช้เวลานิดนึงนะคะ นานแค่ไหนอะหมอนะคะ อย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งนะคะ อย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งที่เขาจะหลังจากเนี้ยที่เขาจะ take action จะจะค่อยๆมานะ จะ ติดต่อสื่อสารหรือว่าอาจจะมาส่องมาแบบเออมาส่องบ่อยขึ้นนะคะมาส่องเป็นคนแรกๆนะคะส่งสัญญาณมาก่อนแต่แนะนำว่าคุณยังไม่ต้องทักรีบทักกลับไปนะให้เขาเป็นฝ่ายทักกลับมานะคะหน้าไพ่นี้ถึงจะยืนยันได้ว่าความรักของคุณจะยั่งยืนมากยิ่งขึ้นบางทีมันต้องข่มใจนะคะถ้าแต่ตรงกันข้ามนะ <laughs> คือไพ่ random นี้นะมันมันสลับกันได้เนาะถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดนะคะอาจจะต้องค่อยๆคืบคลานเข้าไปแบบไม่ถึงกับคลานหรอกเนาะค่อยๆคืบๆเข้าไปง้อเขาอย่าอย่าโจ่งแจ้งมากนะคะจะดีกว่านะคะจะ smooth กว่านะคะอ่าประมาณนี้นะเป็นกำลังใจให้นะคะบางทีความรักดีๆบางทีก็จะเจอบททดสอบแบบนี้แหละ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยซิว่าเขาคนนี้อาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ ราศีมังกรไม่น่าละอีโก้สูงชะนะคะราศีมังกรนะคะแต่จริงๆเขาเป็นคนที่มั่นคงมากเลยนะ รักใครรักเลยนะคะเป็นคนที่มั่นคงนะคะแล้วก็เป็นคนที่อดทนเก่งมากๆอดทนกับความยากลำบากเก่งมาก <laughs> แล้วเขาก็จะอดทนกับเนี่ยสิ่งที่เขาแบบยังยังไม่ได้อยากง้อเขาใช้ความอดทนต่อให้เขาไม่มีความสุขต่อให้เขาต้องทรมานเขาก็จะอดทนนะคะ ราศีตุลนะคะคุณหรือเขาอาจจะอยู่ราศีตุลอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีเสน่ห์นะคะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนรูปร่างลักษณะหน้าตาผิวพรรณดีหรืออาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์อะไรบางอย่างนะคะจริงๆอาจจะเป็นฝั่งคุณนะเป็นตุลนะคะเพราะว่ายินดีนะคะที่จะเปิดโอกาสให้อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นผู้ให้เนาะ อ่ะอีกใบหนึ่งนะคะอีกสักใบ ราศีพิจิกนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบต้องใช้เวลานิดนึงอะนะคะใช้เวลานิดนึงที่จะฮีลตัวเองนะหรือว่าจะฮีลสถานการณ์เป็นอะไรที่จะต้องใช้เวลากว่าอาจจะเปลี่ยนอย่างเช่นว่าอารมณ์ตอนนี้มันพุ่งมากพุ่งมาก โกรธมากหรือว่าอีโก้สูงมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องใช้เวลาอย่างที่บอกนะคะอาจจะจำนานเจ็บนานนะคะ <laughs> คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์นะคะมองเห็นอะไรหรือรู้สึกหรืออีกอย่างหนึ่งนะคิดเดี๋ยวเดี๋ยวลืม ให้เชื่อเซนส์ตัวเอง นะคะให้เชื่อเซนส์ตัวเองถ้าเซนส์ตัวเองบอกว่าอย่าพึ่งก็อย่าพึ่งนะคะถ้าเซนส์ตัวเองบอกว่าอ่ะวันนี้หยอดนิดนึงประมาณนี้ก่อนคุณสามารถที่จะกะเกณฑ์นะคะหรือว่าเขาเรียกว่า เอ่อคาดคะเนนะคะคาดคะเนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องอื่นๆได้นะคะคุณมีเซนส์พอสมควรนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็น random ของคลิปนี้นะคะถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกดคอมเมนต์มาด้วยนะคะว่าเออเป็นไงบ้างตรงไม่ตรงยังไงนะคะเพราะว่าอันนี้จะเป็น general reading นะคะแล้วก็ถ้าอยากฟังหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะต้องพลังงานไม่ดีแบบนี้นะคะ อาจจะหาสิ่งเสริมดวงเป็นกลุ่มพวกที่เป็นทำให้พลังงานดีก็อาจจะมีพวก Evil Eye นะคะ กลุ่มพวกฮัมซาแฮนหรือว่าอาจจะเป็น เสริมดวงความรักก็เป็นกลุ่ม Rose Quartz นะคะ เป็นหินสีชมพูนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อมีใครสนใจนะคะ ที่อยากจะพกติดตัวไว้นะคะ ถ้าเดี๋ยวนี้เขาก็ทำเป็นกำไลสวยๆ หรือว่าเป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารักนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ วันนี้บ๊ายบายและสวัสดีค่ะ